มาแอบดูคนทำกับข้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาแล้วนะ
อะไรเอาแล้วนะ
อ่ารถตู้สรุปว่าเอาแล้วพี่น้อง
<laughs>
หนีไม่ออกครับกินข้าวด้วยกันพี่น้อง
อีหยังวะ
เดี๋ยวต้องรีบไปขนส่ง ไปทำเอกสารแจ้งย้ายไว้ละ
เอาแบบไม่ได้คุยนี่นะไม่ได้บอกนี่นะนอนคิดคนเดียวก็เอานี่นะ
ฮะ ฮะ ก็จะทำมายังไงคนเราจากได้มันหนีไม่ออกอ่ะ
ห่วย <laughs>
อันเรื่องพี่น้องมากินข้าวเช้า
กินข้าวกับอะไรเนาะนี่
ลาบปลาเมื่อคืน เราจะกินข้าวได้เดียวเพราะเราจะต้องรีบไป เดี๋ยวต้องไปช่วยขนเบาะ รถตู้คอมพิวเตอร์ เป็นรถเขาเรียกอะไรอะรถโดยสารใช่ไหมเราจะไปเปลี่ยนเป็นรถขนส่งเอ้ยรถบรรทุก มีใครที่ไหนกันเขาเอารถ ตู้คอมพิวเตอร์ แบบมีเบาะเต็มเงี้ยวันนี้เราจะถอดเบาะออกหมดเลย แล้วไปจดทะเบียนเป็นรถบรรทุก
เออ
<laughs> รถคันนี้จะไม่มีไม่มีเบาะใส่แล้วนะ ตลอดชีวิตของการ
เอาถ้าไปกันเยอะๆก็ปูเสือนั่ง
อ่ามันจะไม่มีมันจะห้ามถ้ารถบรรทุกห้ามมีเก้าอี้ถ้ารถนั่งส่วนบุคคลห้ามถอดเบาะออกอะไรเงี้ยรถตู้เรานี่จะไปจดทะเบียนเป็นรถบรรทุก
เออ เออ
นี่ลูกพี่คิดผิดหรือคิดถูกไม่รู้อะคิดถูกแน่นอนแหละ
เออเอาไปมวนอยู่คนเดียวเอา
<laughs> เดี๋ยววันนี้กินข้าวกับ ลาบปลาเมื่อคืนอร่อยมากนี่ครับเลยแบ่งมาตอนเช้านี้กำลังเอาไปเวฟมาเอาไปเอาไปคั่วใหม่คั่วสุกแล้วครับ
อันนี้คั่ว คั่วใหม่เนาะ
อืมอร่อย
แซ่บบอ
อืมพริกขี้หนูสวน
แซ่บบอมื้อนี้
อะไรอ่ะอร่อยครับ
<laughs> อะไรนะ
ต้มหัวปลาดูอืม <coughs> ร้อนๆอ่ะ
หัวปลาเมื่อคืนที่หัวใหญ่ๆแต่
อืม
โอ้เมื่อคืนน้องฝ้ายเสียดายมากเลยอ่ะ
เมื่อคืนพี่ยังกินไม่อิ่มไง ปกติพี่ยังไม่เคยเอาของเก่ามา มาไม่กินเฉพาะกับข้าวเรา
มากิน
ก็ถ่ายคลิปกันทุกวันมันก็ทำทุกวันแต่วันนี้มันอร่อยแล้วเมื่อคืนเนี่ย มันกินนิดเดียว คือกินเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่ได้กินกับข้าวอ่ะมันเป็นแบบออกไปทางกับแกล้ม
อ่า แก้มลายเปล่า
วันนี้ก็เลยแบบ ก็เลยแบบอยากจะกินกับข้าวอ่ะ
แต่ชิมดูลาบลาบเหนียวกับน่าอร่อยได้
อืม
อร่อยเนาะเมื่อคืนเนาะ
อืม เดี๋ยวลุงเด่นใช้เวลากินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วเราจะ น้องน้องฟ้าต้องไปช่วยกันถอดเบาะออก
ฮะ
คือเอาไปให้ช่างไปจ้างเขาเมื่อวานอ่ะถอดน็อตออกหมดละแค่ยกเบาะออกมาเก็บไว้แล้วเราจะเดินทางไปขนส่งกัน
ค่ะ
ไปโอนรถ แล้วก็เอาดีวัวไปด้วยเอาไปส่งสองเจ้า
เอาจริงเหรอเนี่ยที่พูดเนี่ยเอาจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงคือ
จริง
ซื้อกันสดเลย
ปาดเธอ โอ้ยแสดงว่ารัดเอาไปยัดไปใส่ได้เนี่ย
อะไร อะไร
เดี๋ยวต้องไปตามหาตามซอกตามลืมละลุงเด่นนี่
ก็อ๋อ พี่ไปขอเงินกองกลางหน่อยหนึ่งดู
ฮะ แต่เอาเอา
ขอเงินล้านหน่อยหนึ่ง
ช่างมาทำงานละอ่ะให้ลูกเด็กกินข้าวกันนะ
อืม ครับเดี๋ยวก็ไปช่วยกันขนเบาะแล้วก็
ค่ะ
ไปขนส่งเสร็จเราไปโอนเสร็จแล้วก็เอาดีวัวไปส่งตามร้านค้า แล้วก็บ่ายๆเราก็กลับมาเอาคู่มือ พอถ้ามันโอนเรียบร้อยแล้วผมก็จะไปทำ เริ่มกระบวนการนั้นครับเริ่มจะเป็น camper van เราจะเห็นว่า ต้องเสียเงินอะไรอีกบ้าง
เสร็จแล้วก็ถึงเวลาครับ
ค่ะ มาเป็นบัดนี้มาเป็นผู้ช่วยสร้าง
จาก จากรถ นั่งส่งบุคคลจะไปเปลี่ยนเป็น
รถบรรทุก
รถบรรทุกครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวพี่ยกเอง
อ่ะใครอยากได้ผู้นั้นก็เฮ็ดเอาเด้อ <laughs>
ขายขายได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้นี่ไม่ได้ถอด เอาไปเห็นเขาเอาไปทำที่ ใครมีสวนอย่างเงี้ยเขาเอาไปทำเป็น
เบาะนั่งใช่ไหม
บ่อบ่อนั่งที่สวน ลุงเด่นเนี่ยแหละจะเอาไปทำบ่อนั่งที่สวน
ด้วย สวนกระเปียกหมดแล้วแหล้วสวนเฮา
ตัวนี้มันอิงได้ด้วยนะมันมันเอนได้ ต้องเก็บ คือถ้าไปจดเป็น ป้ายเขียวแล้วเนี่ย มันจะไม่มีโอกาสได้มีบ่อละ
ระวังเสือเปื้อนมันเป็นน้ำมันเด้ อ่าสองตัวแล้ว
ถ้าไปไว้ที่สวนก็นั่งได้เลยอ่ะ
โอ้ยขามันไม่มี มันต้องขาอีกตัวหนึ่งเนี่ย
เอาไปก็ค่อยไป
ไปเลย
นั่งนั่งเนี่ย
อ้าว อย่าให้ลุงเด่นฝนโตให้มันแล้วกันเด้อ
อืม
เฮ็ดคนเดียวได้บ่
ได้อยู่
โอ้เก่งเว้ย มันต้องมีคนช่วยว่าอันเนี้ย
เรื่องอย่างเงี้ยเก่ง
เรื่องอย่างอื่นล่ะ
ไม่เวลา ถ้าอยากได้ไงเก่งหมด
<laughs> มันมีเขาเรียกว่าอย่างกะมันม
มันมีพลังงานบางอย่าง
ี เออ
ถ้าไม่มีพลังงานบางอย่างนะ
ไม่ทำ
ทำเองไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยโอ้ให้ยก ยกบอก คนเดียวออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ต้องต้องให้คนอื่นทำ
แล้วถ้าหนูไม่ให้ซื้อทำไงอ่ะ ยกบอกแล้วอะ ยกใส่ใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะแหลกบอกไปให้จ้างให้เขาจ้างเถอะ นี่เอาอย่างเงี้ยไปไว้สวนได้สบายไง โอ้ไม่มีขาอีก
มันไม่มีขาถึงบอกแล้วไงมันไม่มีขามันต้องไปยึดกับอะไร โอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลย เราทั้งข้างๆสี่ห้าเธอบ่ได้ไปคันโนดออกป่ะ ที่มันมี
เดี๋ยวถ้าเราเอาไปให้เขาเขาจะรื้อตรงนี้บ่อยหมดเลย
อ๋อเหรอ
นี่เขาจะ ถอดทิ้งหมดเลย ไม่มีไม่มีอะไรเหลือละพงพรมนี่ปูไม้อัดใหม่หมด
โอ้ ลุงเด่นไม่เสียดายตังค์เหรอเนี่ย <laughs> มันเหมือนรถเก่าเลยนะ
มันก้นเก่าไหนมันก็จะเป็นรถบ้าน เต็มสูบเลยล่ะ
เหรอ ซื้อไอ้ที่นอนห้าฟุตได้ไหมเนี่ยห้าฟุตได้อยู่มั้งเตียงนอนอ่ะ
ที่นอนเก่าเราก็มีอยู่ ถ้าเขาทำนะเขาจะทำตีไปช่องแอร์นี่อันนี้เป็นคอยแอร์คอยร้อนอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ปิดตรงนี้หมด ตรงนี้ก็เก็บของ แล้วตรงนี้ก็มีประตูติดบานเลื่อนอยู่ตรงนี้
ป้า
ปิดข้างในก็ติดแอร์บ้าน มีเตียงนอนมี ทุกอย่าง
อืมไป
การเดินทางเป็นเดือนไม่กลับอ่ะ
โอ้โหปานนั้นเลยบ่
ถ้าสถานการณ์ดีๆเขาให้เที่ยวเราก็ไป
ไปด้วยนะ ไปคนเดียวหรือว่าไปกับใคร
ไม่รู้ไม่บอกยังบอกไม่ได้
ไปเป็นเดือนเนี่ยนะ
ไม่รู้อ่ะ ก็ไปเที่ยวมันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งอีกอย่างเราไปนอนอุทยานคือพี่จะติดแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตสี่ร้อยแอมป์
อ๋อติด จี พี เอสด้วยนะ
ก็ ไม่ห้ามติด จี พี เอส เด็ดขาด
<laughs>
แล้วคันนี้ห้ามติด จี พี เอส เด็ดขาด
เอา ก็ติดทุกอย่างไง
เฮ้ย คิดก่อนพี่อีกอะ
เอา
เฮ้ยได้ยังไงวะเนี่ยมันคิดจริงๆเหรอ
<laughs> ก็เธอบอกติดทุกอย่างอย่ารถหายอะไรหายทำยังไงอ่ะ
ตายแล้ว มันมีเครื่องสแกนจี พี เอส ไหม เครื่องสแกน จี พี เอส มีมีว่ารถคันนี้ติด จี พี เอส ไม่ติด จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอก
เครื่องแบบ บอกรู้ว่ารถคันนี้ติด จี พี เอส หรือเปล่าเงี้ยพี่จะแน่ ซื้อมาใช้สักเครื่อง
หายฉันก็กลัวเธอหายสมมุติว่าเธอเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่หาย
เออหาย
ถ้าเงินหมดก็กลับเองแหละ
มันหายเออไม่เอาอย่างนั้นนะไม่ต้องกลับ
เงินหมดก็จะโทรหาเองแหละ เอาเงินหมดก็ไม่กลับอีก ยังไงนี่
<laughs> อ่ะจม โอ้ยเก่งเถอะวะ
อู้แรงเยอะ แรงเยอะมาก
ที่บอกให้อุ้มเมียนี่ไม่เคยอุ้มเนาะโอ้ยว่ะ
เดี๋ยวเธอต้องไปขนดีวัวมาช่วยพี่ใส่เลย
เอา เธอก็ขนโต๊ะได้แล้วก็ขนดีวัวด้วยสิแรงเธอเยอะแล้ววันเนี้ย
เดี๋ยวเราจะเอาดีวัวไปส่งใส่ เป็นรถบรรทุกดีวัวได้เนาะใส่ไปเป็น
อ่า
ร้อยลังเนี่ยเอาไปส่งลูกค้าทั่วเชียงใหม่เชียงรายเดี๋ยวจะเปิดแฟรนไชส์ละ พี่กล้ากับดีวัวลุงเด่น
ล่องทรงดีงัวปะ
อืมเอาไว้ไปส่งดีวัวดีกว่าวะ
ส่งลำพูนเนาะโอ้ยลำพูนออเดอร์ลำพูนเยอะมากเลยนะดีวัวลุงเด่นอ่ะ ลำพูนกับสมุทรปราการอ่ะ
นี่เดี๋ยวถึงเวลานะเขาจะรื้อตรงนี้ออกหมดเลย เอาตรงนี้ออกทิ้งหมดเลยแล้วก็ ปู ปูไม่อัดเสร็จแล้วก็เอากระเบื้องเอา กระเบื้องยางเหรอใส่ไปอีกทีหนึ่ง
อืม
มันก็จะเป็นแบบ ลายไม้เลยสวยเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวไปขนดีวัวมาเลย เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งอยู่
อ้าว <laughs> อหย่างว่า ได้ทำแล้วเธอได้ออกเหงื่อแล้วเธอก็ทำให้มันทุกอย่างเลยส
ที่ที่ถ้าเอากลับบ้านบ้านนะถ้าเราไปโอนเสร็จแล้วมันใส่ไม่ได้นะเงี้ยไว้นั่งก่อน
ิ
ตัวเนี้ย
อ้าวแล้วทำไมไม่ยกออกล่ะเขาจะให้ผ่านไหมล่ะ
ไม่ได้ต้องต้องออก หมายถึงหมายถึงว่าถ้าไปโอนแล้วโอนเสร็จแล้วอ่ะ โอนเสร็จแล้วก็เป็นรถบรรทุกไงเราบรรทุกเบาะไง
อ๋อ โอ้ย มาตูดข้างหน้าบ่ทันได้เอาออกว่า ไอ้ขาข้างหน้านั่นน่ะป้า
เห็นแล้ว โอ้ร้อนเลยอ่ะ
คนฮือรถคนฮือรถ บ่หลับบ่นอน
อันนี้ต้องช่วยกันสองคนไป
ฮะ
ช่วยกันสองคน
โอเค นึกว่าจะมีแรงยกคนเดียว
เอาดีวัวไปส่งหน่อย คุณ ส่งเจ้าเดียวครับบ้านไอ้ เจ๊เตี้ยงนะที่พญาเมงราย
ไปเที่ยวกับอย่าลองไปบ้านปารีสด้วย
ครับ โอ้ยไป
เดี๋ยวเอาเสื้อแขนยาวไป
ไปแล้วครับพี่น้องถอระบอกหมดแล้วนะ นี่ครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว เดี๋ยวต้องไปรีโนเวทอีกเยอะใจเย็นๆใจร่มๆตอนนี้เอาเตียงใส่ แคมปิ้งได้
โอ้ซื้อที่นอนหกฟุตมาใส่เลย
เออ รถบ้านเลย
ตีลังกาไปเลย
โอเคไป
โอเคนะไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
ค่ะ
ไป โอ้เหงื่อแตกเล่นแค่นี้เองทำไมมันร้อนจังเลยวะเนี่ย
ฮอนแล้วเนาะออกกำลังกายได้
ขึ้นทางนี้ไม่ได้
<laughs> เอาเป็นยัง
ฮะ
อ๋อมันชีสเหรอ
พี่ขับเมื่อวานชิดมาก ไปแบบผู้บริหาร ขึ้นทางนี้แต่ว่าเป็นคนขับนะ
มาเลยถอยมาเลย โอเคโอเคถอยมาเลย ติ๊กตอกระวังรถลูก ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยไปเลยถอยเลยถอยเลย
เอาสว่านไฟฟ้าให้หน่อย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปเอาไปถอดป้าย
อยู่ตรงไหน
อยู่ที่บ้านแหละ
โอเค
ที่นาเล่นาเล่ไปขันมันก่อน
เป็นไงคะ หลังจากออกจากโอนรถมา
ก็ ไปโอนมาแป๊บเดียวเองวันนี้คนไม่เยอะรถ มีไม่มีไม่กี่คันเอง
ค่ะ
ค่าโอนหมดไปสองพันเจ็ดร้อยบาท
โอนรถนี่นะ
อ่าหมดไปสองพันเจ็ดร้อยบาทก็เรียบร้อยแล้วผมถามเจ้าที่ พี่พี่ก็บอกว่า ถ้าไปทำเป็นมอไอ้ อย่างเงี้ยถ้าเราจดทะเบียนเป็นรถบรรทุกเป็นป้ายเขียวเนี่ยก็คือ สามารถเอาไปตกแต่งอะไรอย่างงี้ได้เหมือนกับเป็นรถบรรทุกแต่แค่มีเบาะเฉยๆจะไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณอ่ะ อย่างนั้นเราจะไปทำเป็นที่นอนทำเตียงอะไรใส่ก็ก็แล้วแต่เรา
อ่า เรื่องเรื่องของเรื่องของคุณ
อ่าก็แล้วแต่คุณจะไปบรรทุกอะไรอ่ะเราจะบรรทุกเตียงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ ก็ <laughs> ก็ดี ไม่ได้ยาก <laughs> ง่ายอยู่ แล้วก็ภารกิจต่อไปคือระหว่างที่เรารอคู่มือเนาะเขาบอกให้รอมันชั่วโมงกว่าลุงเด่นก็จะเอาดีบัวไปส่งสองเจ้า
ค่ะค่ะ
ที่อำเภอพญาเม็งรายแล้วก็กลับมารับรถ แล้วก็ทีนี้จะทำอะไรกับรถก็ตามสบายแล้ว
อ่าฮะ
ดูข้างหลังเราโล่งดีไหม
โล่งสิ
เออกว้างเลยเนาะ
ฝุ่นเหลือแต่กองดินว่ะ
เป็นคอนโดเลยครับลุงเด่นจะทำคอนโดเคลื่อนที่พี่น้อง ก็คือจะถ่ายทอดให้เห็นในช่องครัวลุงเด่น Family ตลอดครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตว่าจะทำอะไรบ้างมันจะมันจะเป็นรถบ้านแบบไหนต้องรอดูนะภารกิจแรกหุ้มเบาะ ที่จะไปหุ้มเบาะ หนังสวยๆหน่อยให้มันเข้ากับ เพดานที่เราจะทำ ออกสไตล์สี
อืม
สีครีมอะสีไม้อะสีไม้ๆหน่อย
อ่าจะเอาสีครีม
สีไม้ๆคือตรงนี้เราออกหมดนะ หลังคงหลังคาเนี่ยออกหมดตีไม้ใส่หมดตีไม้สนนอกใส่นี่ก็ตีไม้สนนอกใส่หมดเลย
ฮะ ตัวนี้ก็ตีไม้เหรอ
ตีไม้สนเป็นคอนโดเลยเป็นบ้านเลย
อ่าแต่เบาะนี่เป็นสีครีม
เอาออกหมด ให้ก็คือไม้เนี่ยไม้สนนอกเนี่ยมันก็ออกจะสีอะไรอ่ะ เออ
สีครีม สีไม้
สีเหลืองๆหน่อยนะสีแบบไม้โอ๊กอ่ะ
สีเหลือง
แล้วเราก็ต้องทำเบาะนี่ให้มันเทไปทางเดียวกับ หลังคากับตัวรถ อยากให้เป็นสีน้ำตาลแบบ น้ำตาลเขาออกน้ำตาลเพราะเราติดติดไฟ warm warm ไว้สีเหลืองๆก็รถก็จะเหลืองหมดแล้ว ไม่ใช่เหลืองแบบเหลืองนะสีแบบสี warm ไว้อะ
ๆสีไข่ไข่ สีไข่
สีเข้มๆหน่อยสีคล้ายๆสีส้ม
อ่าสีเปลือกไข่เหรอ ใช่ไหม
สีส้มอ่อนๆอย่างงี้ไหมประมาณอย่างนั้นอ่ะ สีน้ำตาลอ่อน
อืมก็แล้วแต่ลุงเด่นแล้วกัน อยากทำสีอะไรก็ทำไปเลย
ทำไมอ่ะพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
อ่ะ เอาที่ถูกใจคน คนเจ้าของรถสิ
แล้วช่วยกี่บาท
ไม่พูด
บอกเลย งบประมาณคันนี้คือโรงเรียนจะใช้เงินเก็บส่วนตัวผม ที่ผมจะเก็บเก็บหอมรอมริบมาหลายหลายนี่แหละผมก็จะใช้เงินเก็บของผมทำเอง
ใช่ ไปงัดตามเสารั้วบ้านอะไรก็ไปงัดมารถ
อ่าแล้วก็
ซ่อนไว้ตรงไหนบ้างก็ไปงัดมา
เออ มันเป็นเงินซอมอเฮ้ยไม่ใช่ เงินเชียงใหม่
เออ
จะได้ไม่มีปัญหากันไงก็อยากได้อะไรก็ซื้อเองเก็บเก็บหอมรอมริบ่เอา
ใช ก็เธอก็สอนฉันอย่างนี้ไม่ใช่เหรออยากได้อะไรก็เก็บตังค์ซื้อเอา
เออ
ฉันฉันฉันอยากได้อะไรฉันก็เก็บตังค์ซื้อเอา
ก็เหมือนกันนะนี่พี่ก็เก็บเงินซื้อเอา
เออก็เหมือนกันนั่นแหละ
แต่หมดเลยนะเนี่ย
อืม
ไปเดี๋ยวไปเอาดีวัวไปส่งสองเจ้า
อืม
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาแลบคู่มือ
อ่า
เดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นต่อละ ไปเดินทางครับ
ไป โอ้ท้องฟ้าสวยมากเลย
เชียงรายรถเยอะเหมือนเดิมนะ โอ้บีเอ็มสองคันเลย
ว้าว นี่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 เก็บตังค์ซื้อให้หน่อยได้ไหม
รุ่นเดียวกันเลยมั้งเนี่ย
เออเขาน่าจะตัวเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันโอเคไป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 เห็นบ่อยไม่ได้เดี๋ยวมันจะ
เออสวยเลย จากที่โรงเรียนไปส่งของเรียบร้อยนะครับวันนี้มาอยู่ที่สุริยาการเบาะนะ อยู่ตรงข้ามกับ ถนนบายพาสตัดใหม่ครับปั๊มคาวเทคตรงข้ามกับ พงแวะเฮาแวะหลายร้านแล้วไม่ไม่ถูกใจ ก็เลยมาร้านเฮียเขาเฮียพี่เขาบอกว่าจะหุ้มเบาะหน้าโรงเรียนรถเอาแบบนี้ไหมพี่น้องดูโอ้โห นี่รถตู้เราจะหุ้มอย่างนี้เลยครับสวยมาก คือผมไปดูหลายร้านแล้วมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนร้านนี้มันก็ดูว่าถูกใจเลยครับเนี่ยเห็นไหมโอ้อันนี้เป็นเบาะคู่หน้าเอาใส่รถได้ทุกอย่างใครจะใส่สี่ประตูก็ได้เห็นไหม สวยดีอ่ะไม่มีไม่มีขายตามศูนย์นะครับคือซื้อมาต้องมาเปลี่ยนเองนะตกลงแล้วว่าจะเอาติดร้านเฮียนี่แหละ นะครับแต่ว่า ลุเออลุงเด่นต้องไปถอดเบาะมาก่อนเนาะครับถ้าพร้อมเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับหรือว่าใครอยากได้เก๋ๆอย่างเงี้ยมาเลย นี่สุริยาการเบาะติดกับอะไรเนี่ย ติดอะไรเนี่ยนะโอโทมี่ติดกับซัมซุงนี่แหละครับอยู่ตรงถนนบายพาสตัดใหม่ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้แป๊บนึงเนาะครับครับ นี่ตกลงเอาแล้วนะ เนี่ยติดลงเอาตกลงเอาละอันนี้เดี๋ยวเราจะหุ้มเป็นลายแบบเมื่อกี้เลย สามพันแปด สามเบาะสามพันแปด เออเออเรารวมเบาะกลางรวมเบาะกลางนี่ ก็ มันจะได้ออกไปโทนเหลืองด้วยกันมาหลังเราติดอันเนี้ย อันสตาร์ทสตาร์ทแรกครับเจอไปละ ไปไปไปเอาเล่มได้ละ ได้มาแล
ไหนข้อดูหน่อย
ว เดินผ่าน เขาขายลอตเตอรี่อยู่นะคนส่งอ่ะ
<laughs>
แม่ค้าวิ่งตามมาอีกแล้ว ฮะ
เฮ้ย
เอามาจริงๆเมื่อกี้ได้ใบอีกนะ
อ๋อ
ฮะ
แต่แรกแล้วสองจุดสอง
อ๋อ อ๋อ
อ้าวอ่ารางวัลที่หนึ่งเฮงเฮงรวยรว
อ๋อ
ย
เฮงเฮงรวยๆขอบคุณครับ
เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
ไม่มีชุดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ชุดใหญ่มีอยู่จะเอาเหรอเจ็ดสองอ่ะ
พอแล้วไม่เอาละพอแล้วเดี๋ยวตังค์หมดครับโอนรถก็เงินหมดแล้ว เอาใบเดียวพอ
ถ้าเจ็ดสองก็มี
ครับไม่เป็นไรนี่
อันนั้นอะตรงแล้ว
อ่ะ เดินออกจากคนส่งมาแม่ค้าเขาเห็นพอดีนี่พี่น้องเรียกลุงเด่นเออ
อ่าอ่าชับอ่ารางวัลที่หนึ่งเด้อผู้ใดอยากได้
แปด สองเจ็ดสองคูณสิบสอง
เออไป จัดไป
นี่ รถตู้คันแรกซื้อสดเลยนะครับเอ
ครับ
อเข้าไฟแนนซ์ได้หรือเปล่าเนี่ยร้อนเงิน
อ้าว
นี่เดี๋ยวติดป้ายใหม่กัน
ไป
เปลี่ยนเป็นรถบรรทุกนะทีนี้นะ ไม่ใช่รถใช่ไม่ใช่รถเที่ยวแล้วนะ
เวลาอยากได้อะไรร้อนก็ไม่ร้อนเนาะ
ฮะ
ทำงานตากแดดก็ได้เนาะ
โอ้ยถ้าเป็นที่อื่นถ้าเป็นวันอื่นนี่ บ่นตายเนี่ย
เอออีหลีล่ะ
นี่ ป้ายเขียวรถบรรทุก
ค่ะ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นป้ายน้ำเงินป้ายสีเหลืองใช่ไหม
ไม่ได้เป็นป้ายฟ้าละไม่ได้เป็นป้ายฟ้าเป็นป้าย
โอ้ยตายแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี ลุงเด่นซื้อป้ายทะเบียนรางวัลที่หนึ่งน้ำลุงเด่นเด้อ
สองสอง แปดสองเจ็ดสอง มีรถอยู่สี่คันเนี่ยงวดนึงซื้อลอตเตอรี่หมดไปกี่บาทเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดีอยู่ดีอยู่คันนี้มันคูณสิบสอง
เฮ้ย โอ้ยที่จริงมันก็เป็นวันเกิดฉันนะเนี่ย มัน
อะไรอีกอะ
เนี่ย
เธอก็งั้นเธอต้องจ่ายช่วยพี่สักแสนดิ
โอ้ย ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งฉันจะจ่ายช่วยอยู่ ป้ายทะเบียนงามใช่ไหมเนาะ
โอ้งามอยู่งามอยู่ ไม่ไม่ใช่เลขดังอย่างเงี้ยคน
ไม่ใช่เลขดัง
คน มันไม่ใช่มันจะไม่ได้เป็นเลขอั้น
เออ เอา
อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องได้
ไปฮ้อนได้บัดนี้คนอันคน คนอันเฮอนี่เพิ่นบ่ฮ้อนเนาะ
สวยสวยอยู่เนาะ
อ่ะอ่ะสวยสวยอ่ะ หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอ้ คนไทยฮ้อนว่ะ
คนนี้ก็ร้อนเหมือนกัน
<laughs>
รถตู้ป้ายเขียวพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
พี่อาจจะ
ไปไปติดทั้งหลังบัดนี้ไปติดทั้งหลัง
ไปไปเดี๋ยวก็จะกลับบ้านละ
อืม
รถป้าย
จักเพิ่นไปเอาเงินอยู่ไสมาซื้อเนาะ
ฮะ
อ่ะ
ทำงานนอนวันละสามชั่วโมงเธอจะไม่ให้พี่มีตังค์เลยเหรอ
เวลาขอตังค์มียี่สิบบาท มียี่สิบบาท
เอาก็ถ้าไม่ประหยัดจะมีเหรอ
เอาไปแล้วนะคะ ให้ลุงเด่นติดอันนี้ก่อนเด้
จ้าจ้าจ้า
อ อ่า
มียี่สิบบาทเองเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องมาพูดอ่ะ ไปเที่ยวเงินเต็มกระเป๋า เวลาเมียขอมียี่สิบบาท
เกิดเหตุใส่ร้าย
ไม่ได้ใส่ร้ายก็ขอมาหลายกระจกมันมีแต่แบงค์ยี่สิบเนี่ย จึงเอามาจากไหนแฮมพนองว่า
เออ ใช่มาจากไหนอ่ะ
เอ้ย เพื่อสิพิษกัน <laughs>
โยโฮ เอ้ย <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ยร้อนมาก
กำลังจะสอบสวนอยู่
เอ๊ะอะไรอีกอ่ะ
ตอนนี้นั่งอยู่บนบัลลังก์นะเนี่ย
อะไร น่ากลัวว่ะ ปิดคลิปไป ปิดคลิป รถ รถตั้งสวยเนาะมาทำเป็นรถบรรทุก มีคันเดียวได้มั้งในเชียงรายเนี่ยรถป้ายเขียวเนี่ยรถตู้ ส่วนมากเขาจะเอาไปบรรทุกอะไรไม่รู้ ขึ้นทะเบียนเป็น จากรถอะไรเนี่ย รถลักษณะตู้นั่งสี่ตอน ตอนนี้มาเป็น ตู้บรรทุก
ใช่ เอาที่เจ้าสบายใจ
ห้ามมีบ่อแล้วนะที่นี่นะ หลังจากที่ไปรถคันนี้จะไม่มีบ่อแล้วครับถ้าถ้ามีบ่อก็ผิด แต่เราบรรทุกบ่อได้ยังมั้ง ตอนเราบอกพี่
ก็ก็ดีนะเกษมเดี๋ยวเธอก็ไปรับจ้างขนของอะไรน่ะคนแบบว่าเขาย้ายของย้ายบ้านน่ะเธอก็ไปรับจ้างได้นะ
เออ เนี่ยเขาป้ายฟ้าหมดไหมของเราป้ายเขียว <laughs> บางคนก็เป็นป้ายเหลือง ป้ายเหลืองหาเงินอุ้ยร้อนร้อนออกก่อน
เอา
อ่ะสักสองพันก็ยังดีนะค่าโอนคืน
ได้รางวัลที่หนึ่ง
สองตัวเนาะ โอ้ขับดีเป็นรถตู้บรรทุกไปแล้วเด้อพี่น้อง
ยิ้มแป้นเลย นะ
ดีดี
โอ้ยคนมีความสุขอ่ะอย่าไปขัดขวางความสุขเพิ่นปะ
ไปไปได้แล้ว
กลับบ้านดีกว่า น้องไปเราจะเป็น ไปหาเงินจังใดวะสิมีเงินซื้อรถคือเพิ่นวะ เป็นจังใด
สดได้ดิ
ฮะ
ซื้อสดได้นี่
เฮ้ยไปนอนซื้อเลขดีกว่า <laughs> จะได้ซื้อรถกับเพิ่นไปแล้วนะคะ ปิดคลิปแล้วนะหรือว่า
ยังยังวางอยู่ดิ
ยังเหรอ ถอยรถก่อนถอยถอยถอย
ไม่เห็นหลังทำไมรถมันถอยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเรา
ใครไม่รู้ขับมอเตอร์ไซค์ลง
เมื่อกี้ <laughs> ใช่
ลง
คุณตาหรือคุณยายก็ไม่รู้ อ๋อ ซาเล้งตกไปอยู่ในคลอง
อ๋อมาเดี๋ยวเราไปช่วยหน่อย
ค่ะปาเบนลงไปช่วยหน่อย
เดี๋ยวใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน ลงไปทำอะไรนะยาย
มาหาสอนป่าก็ได้บู๊ป้าป้าลงไป เดี๋ยวลุงเด่นลงไปช่วยคุณตา <laughs> มันจะได้มันไหลกะเจ้า อ๋อ
ไปก็ได้
เอาถอยได้ไหมป้า อึบ อึบอันหนึ่งสอง อึบ โอ้ รถมันไหลแล้วเจ้า
อืม
ก็นึกว่า นึกว่าขี่ลงนั้น
มีคนขอลงมาตัวเอง ครับ
เจ้าเจ้า
ครับ ครับ อ๋อ
ดีนะคนมาเป็นหยังนอนึกว่า
อ๋อรถผ่าน ไหลย้ายมันมาตกตกจำ
อ๋อเปิดมาตกจามแล้ว
เอามายกยอ
ไปแล้วเจ้าไปแล้วนะคะไปไป
ครับ ไปไปไปครับครับ
อ่าไป
พี่ว่าจะส่องทะเบียนรถอยู่
เอารถอะไม่มีทะเบียนนะไม่เป็นไร
รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีทะเบียน
ไม่เป็นไรซื้อรถทะเบียนเรานี่แหละ คุณยายเขาจอดรถแล้วก็มันไหล
ก็สองคนมันก็ไปขึ้นจริงอ่ะมันชันมากเนาะ
มันต้อง เอามันชัน เขาไม่เอาอะไรที่แบบหนูร้อยเนาะ <laughs> ก็นึกว่าตาหรือว่ายายเด้อว่ะ
นี่ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บก็ดีแล้ว
เนาะ
ก็เดี๋ยวภารกิจต่อไปไปถึงบ้านก็ ตอนเย็นผมมีนัดกับน้าเล่อีกกับกับยายทันตอนเย็นเนี่ยมีเมนูโคตรเด็ดเลย จะทำเมนูที่ไม่เคยทำในช่องลุงเด่นด้วยตอนเย็นเนี่ย ก็ยังไงก็ไปติดตามในช่องลุงเด่นด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยเป็นเบื้องหลังของการใช้ชีวิตช่องครัวลุงเด่นเนาะก็ตอนนี้ประมาณกี่โมงเนี่ย บ่ายโมงกว่า บ่ายโมงกว่าครับออกบ้านมาตั้งแต่
หก
เก้าโมงมั้งเก้าโมงครับตอนนี้ก็บ่ายโมงเดี๋ยวเข้าเข้าบ้าน
เก้าโมง
ไป เคลียร์ของต่อเขาสั่งออเดอร์อะไรมาเต็มเลยน่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไป
อ่าลูกค้าก็แต่แต่ก็แจ้งลูกค้าแล้วล่ะค่ะว่าวันนี้อ่ะใครที่สั่งมาช่วงเช้านะคะ
ส่งไปแล้ว
รอบรอบอ่าค่ะ รอบเช้าส่งไปแล้วแต่ว่ารอบบ่ายคงจะขอเป็นส่งวันพรุ่งนี้แต่เราก็แจ้งหมดแล้วแหละ
ครับครับเพราะว่า
ค่ะ
เราเราไม่รู้ว่าเราจะมาถึงบ้านกี่โมงกันเนาะ
จ้า เลย
คือตอนเที่ยงไม่ได้ส่ง
รอบบ่ายวันนี้ไม่ได้ส่งนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้า
ครับพรุ่งนี้พริกลาบกับดิววอลูกเด่นส่งเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ ลุงเด่นกับน้องฝ้ายเนาะ
อ่า
ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ฉลองรถใหม่ไหมล่ะ
นะ ฉลองสิลุงเด่นก็ต้องฉลองสิ
ไม่เหลือแล้วอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดหรอกไป
เหลือยี่สิบบาทเอง
เออยี่สิบแล้วแหละเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อแล้วลุงเด่นยี่สิบ
ถ้าถ้ามันเจอสาวก็สองพันอยู่
ปะ พี่เคนบอกว่าเวลาเธอไปเที่ยวน่ะเธอ ล้วงออกมามีแต่แบงค์พันที่อยู่กับไฟมีแต่แบงค์เขียวๆอ่ะ เนาะ
ไม่ได้เหมือนพี่เคนนะกระเป๋าซ้ายแบงค์ร้อยกระเป๋าขวาแบงค์พันกระเป๋าหลังห้าร้อยกระเป๋าข้างยี่สิบ
โอ้ย ป้าเขาไปไหนเขาก็ไม่เคยบอกว่าเขามีแค่ยี่สิบเขาก็บอกว่าตังเต็มปึกเขาบอกงี้เธอน่ะ อยู่ที่อื่นน่ะกินเลยโอเคลุงเด่นเลี้ยงเนี่ยอยู่กับเมีย ซื้อสิจ่าย
ที่ไหน
ยี่สิบบาท ที่เหลือตังค์ยี่สิบบาท
ที่ไหน มันก็เธอก็ต้องเข้าใจมันสิบปีแล้วอ่ะ
อ่ะ นี่มาจบคลิปแล้วนะ <laughs> ทะเลาะกันทำไม
สิบสิบปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ่าสิบกว่าปีก็ยี่สิบใช่ไหม
เออ
อ๋อ แล้วอีกสิบปีข้างหน้าเหลืออะไรสิบบาท
ห้าบาท
<laughs> นี่ศูนย์แน่ศูนย์แน่นี่ ไป
นะครับไปบายเจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้เช้าครับเราไปไหนกันต่อรอดูนะ
บายบาย
นะครับ
ปิดคลิปด้วยกันนะเอาจักหน่อยนะท่านผู้ชมค่ะบายบายบายค่ะ
เออ ไปครับ